ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ ช่วงเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เอาละยังไงงานนี้ธีราทร บุญมาทันได้โพสต์เคลื่อนไหวหลังทีมชาติไทยบุกไปพ่ายคารังต่อทางด้านของฝั่งเติร์กเมนิสถานแบบย่อยยับ โดยกันนี้ธีราทรตามหาศศลักษณ์และก็ฉัตรชัยแต่ว่าแฟนบอลตามหาธีราทรนะควันหลงหลังมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชนนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำช็อกบุกไปพ่ายคารังต่อเติร์กเมนิสถาน 1-3 พลาดชัยชนะสำคัญในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 ณ สนามอัสคาบัตสเตเดียมสนามหญ้าเทียมประเทศเติร์กเมนิสถานล่าสุดวันนี้ธีราทร บุญมาทันได้โพสต์เคลื่อนไหวนั่งเหงาๆอยู่ในยิมคนเดียวพร้อมแท็กชื่อศศลักษณ์ไหประโคนและก็ฉัตรชัยบุตรพรหมโดยหนึ่งสิ่งที่แฟนบอลไทยพูดถึงอย่างมากนักเตะอย่างธีราทร บุญมาทันไม่ควรที่จะได้นั่งอยู่ในยิมคนเดียวท่ามกลางสถานการณ์ที่ทีมชาติไทยต้องการชัยชนะอย่างมากเพื่อที่จะไปเล่นรอบสุดท้ายบนเวทีเอเชียโดยหนึ่งสิ่งที่แฟนบอลไทยเชื่อว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้นอกเหนือจากแท็กติกของอิชิอิแล้วก็คือผู้เล่นที่สามารถคุมจังหวะและก็สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้อย่างทางด้านของธีราทร บุญมาทันนักเตะในแบบฉบับที่ทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องอยู่ในทีมในครั้งนี้ แต่ว่าอิชิอิกลับไม่เลือกที่จะใส่ชื่อของธีราทร บุญมาทันเดินทางไปยังเติร์กเมนิสถานในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเขาทั้งที่รู้อยู่แล้วว่านักเตะเบอร์ท็อปของเมืองไทยรายนี้ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดแล้วทำไมถึงไม่เลือกลงนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะฮะอาจจะเป็นด้วยที่ว่าแท็กติกของโค้ชอิชิอิก็ได้ก็เลยไม่เลือกธีราทร บุญมาทันในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันยังไงเปิดเงื่อนไขทีมชาติไทยเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกใหญ่ระดับทวีปในครั้งนี้โดยควันหลงหลังมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำช็อกบุกพ่ายคารังเติร์กเมนิสถาน 1-3 พลาดชัยชนะสำคัญในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 ณ สนามอัสคาบัตสเตเดียมสนามหญ้าเทียมประเทศเติร์กเมนิสถานจากความพ่ายแพ้ดังกล่าวนี้ส่งผลให้ทีมชาติไทยเองนั้นแข่งไป 2 นัดมีทั้งหมด 3 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนผลต่างประตู -1 โดยอันดับ 1 นะฮะเติร์กเมนิสถานแข่ง 2 นัดเก็บไปเพิ่ม 6 แต้มเต็มผลต่างประตูบวก 3 เปิดเงื่อนไขทีมชาติไทยในการคว้าแชมป์กลุ่มเพื่อจะไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียโดยเงื่อนไขแรกเนี่ยคือ 4 นัดหลังจากนี้ทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น โดยเฉพาะในแมตช์ที่จะพบกับเติร์กเมนิสถานวันที่ 31 มีนาคมปีหน้าณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน เงื่อนไขที่ 2 ใน 4 นัดที่เหลือต้องลุ้นให้เติร์กเมนิสถานพลาดในสักนัดนะฮะ โดยเฉพาะในเกมที่พวกเขาต้องเผชิญกับทีมชาติศรีลังกา ที่ล้วนแล้วมีแต่ผู้เล่นโอนสัญชาติเต็มทีม เงื่อนไขที่ 3 หากสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยสามารถชนะเติร์กเมนิสถานได้ในนัดสุดท้ายของการแข่งขันและมีคะแนนเท่ากัน จะต้องไปวัดกันที่ head to head ก่อน จากนั้นจะไปวัดกันที่ผลต่างประตูได้เสีย แต่หากว่าผลต่างประตูได้เสียเท่ากันอีก ซึ่งเกมดังกล่าวนั้นสถานเดียวที่จะทำให้ทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียได้ จะต้องชนะเติร์กเมนิสถานด้วยผลสกอร์ 4-2 ในครั้งนี้ขึ้นไปในช่วงนัดสุดท้ายนั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าอิชิอิจะอยู่ถึงตอนนั้นหรือไม่ ก็ฝากไปเชียร์พวกเขากันต่อไปกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซือทีมชาติเวียดนามเปิดเผย หลังพาทีมแพ้มาเลเซียไป 0-4 นะ โดยคิมซังซิกกุนซือทีมชาติเวียดนามได้กล่าวหลังนำลูกทีม บุกแพ้มาเลเซียไป 0-4 ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 กรุ๊ป F นัดที่ 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาณสนามบูกิตจาเรลสเตเดียม หลังจบเกมกุนซือชาวเกาหลีใต้ได้เปิดเผย ก่อนอื่นเลยฐานะที่เป็นเฮดโค้ชผมเองนั้นรู้สึกเสียใจแทนแฟนบอลเวียดนามที่ต้องเดินทางมาไกลถึงมาเลเซีย รวมไปถึงแฟนบอลที่รับชมจากการถ่ายทอดสดทางทีวีในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย เกมในครึ่งแรกนั้นเราเล่นกันได้ตามแผนที่วางเอาไว้ แต่ว่าครึ่งหลังเรามีปัญหาการจัดระบบเกมรับ เพราะว่าเรานั้นเสียเซนเตอร์แบ็กตัวหลักที่บาดเจ็บถึง 2 คน นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแพ้ในเกมนี้ และก็ต้องยอมรับนะว่ามาเลเซียแข็งแกร่งขึ้นด้วยผู้เล่นหลายสัญชาติที่เข้ามา อย่างไรก็ตามฟุตบอลมันก็มีปาฏิหาริย์อยู่เสมอ หากว่าเรานั้นเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมต่อไปที่จะเล่นที่ฮานอย ผมคิดว่าเรานั้นยังคงมีโอกาสในการแก้ตัว 4 ประตูที่เราเสียไปในเกมนี้ โดยเราเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนั้นจะเป็นบทเรียนที่มีค่าเป็นอย่างมากจากเกมนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับแมตช์ต่อไปที่เหลือ คิมซังซิกคนนี้ก็ได้กล่าวไปใช้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะของด้านของศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 กลุ่ม F นัดที่ 3 ของเวียดนามในวันที่ 9 ตุลาคม จะเปิดรังพบกับเนปาล จากนั้นนัดที่ 4 จะออกไปเยือนเนปาลในวันที่ 14 ตุลาคมในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดทางด้านของสถิตินะฮะทีมชาติญี่ปุ่น 10 นัดหลังถล่มทีมชาติอาเซียนยิงกระหน่ำไปทั้งหมด 44 ลูกไม่แพ้ใครเลยนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทีมชาติญี่ปุ่นโชว์ฟอร์มสุดแกร่ง 10 เกมหลังสุดเนี่ยพบกับจากด้านอาเซียนชนะไป 9 เสมอ 1 ยิงรวมกันทั้งสิ้น 44 ประตูเสียเป็นแค่ 4 ประตูยืนยันมาตรฐานเบอร์ 1 ของเอเชียโดยทีมชาติญี่ปุ่นอันดับที่ 15 ของโลกและก็เป็นทีมอันดับที่ 1 ของเอเชียในแรงกิ้งฟีฟ่าเดินหน้าสร้างฐาน ผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องโดยแนวทางพัฒนาฟุตบอลของพวกเขาวางรากฐานแบบระยะสั้นและกลางและก็ระยะยาวพร้อมผนวกเป็นเป้าหมายด้านเศรษฐกิจและก็เทคนิคเพื่อจะมุ่งสู่การเป็นทีมระดับโลกอย่างยั่งยืนโดยชัยชนะหนล่าสุดที่ชนะเหนืออินโด 6-0 ศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียยิ่งตอกย้ำความห่างชั้นของฟุตบอลในญี่ปุ่นในระดับภูมิภาคพร้อมกับสะท้อนความ แนวความคิดชัดเจนเลยว่าไม่ว่าจะเจอกับใครก็เล่นเต็มที่เสมอนี่เป็นจุดแข็งที่เป็นการขับเคลื่อนฟุตบอลญี่ปุ่นในทุกระดับชั้นโดยจากสถิติณ 10 เกมหลังสุดที่ทีมชาติญี่ปุ่นพบกับทีมชาติไทยในศึกอาเซียนพวกเขานั้นไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวโดยเก็บชัยชนะได้มากถึง 9 นัดและก็เสมอ 1 นัดยิงรวมไปทั้งสิ้น 44 ประตูเฉลี่ย 4.4 ประตูต่อเกมและก็เสียเพียงแค่ 4 ประตูเฉลี่ย 0.4 ประตูต่อเกมซึ่งก็สะท้อนความเหนือชั้นของทีมในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างชัดเจนผลงานทีมชาติญี่ปุ่นพบกับทีมชาติอาเซียน 10 เกมหลังสุดนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ 10 มิถุนายนญี่ปุ่นชนะอินโด 6-0 ฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย 15 พฤศจิกายนอินโดนีเซียแพ้ญี่ปุ่น 0-4 ฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย 6 มิถุนายนเมียนมา แพ้ญี่ปุ่นไป 0-5 ฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียวันที่ 14 มกราคมญี่ปุ่นนะฮะชนะอินโดนีเซียไป 3-1 ศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์ 14 มกราคมญี่ปุ่นชนะเวียดนามไป 4-2 ศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์วันที่ 1 มกราคมญี่ปุ่นชนะไทยไป 5-0 ศึกกระชับมิตรฟีฟ่าเดย์ 16 พฤศจิกายนญี่ปุ่นชนะเมียนมาไป 5-0 ฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย 29 มีนาคมญี่ปุ่นชนะ เสมอเวียดนามนะฮะ 1-1 ฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย 11 เมษายนพฤศจิกายนเวียดนามแพ้ญี่ปุ่นไป 0-1 ฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียและก็วันที่ 18 พฤษภาคมญี่ปุ่นชนะเมียนมาไป 10-0 ฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นอันว่างานนี้นะครับผมเปิดสถิติญี่ปุ่นนะฮะ 10 นัดหลังเนี่ยถล่มทีมอาเซียนยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซล 44 ลูกเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อแพทริกไคเวิร์ตชี้นักเตะญี่ปุ่นคุณภาพน่าทึ่งหลังอินโดนีเซียโดนถล่มไปถึง 6-0 ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งแพทริกไคเวิร์ตนะฮะกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียยอมรับว่าคุณภาพทีมชาติญี่ปุ่นนั้นสุดยอดหลังพ่ายไป 0-6 ในศึกคัดเลือกบอลโลก 2026 ชี้ต้องเรียนรู้ความพ่ายแพ้พร้อมเดินหน้าเข้าสู่รอบ 4 อีกครั้งในการลุ้นโควต้า 2.5 ทีมในครั้งนี้โดยทีมชาติอินโดนีเซียปิดฉากการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 ด้วยการบุกไปพ่ายญี่ปุ่นขาดลอยถึง 0-6 แต่ก็ยังคงมีโอกาสในการลุ้นผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกต่อไปด้วยการลงเล่นในรอบคัดเลือกรอบที่ 4 โซนเอเชียซึ่งยังมีอีก 2.5 โควต้าให้แย่งชิงในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวบัคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ